สวัสดีครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยม ด้านหน้าเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านฝาเขียนว่า รัชกาลที่เก้าครับ พิมพ์พระพักตร์เบื้องซ้าย ขอบเรียบนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูป ครุฑ ผาด มีลายกนกขั้นตรงเขียนว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ ข้างล่างเขียนคำว่าห้าบาท เหรียญนี้ มีการปลอมแปลงเยอะนะครับ เยอะมาก จน กองกษาปณ์ต้องเรียกเก็บคืนนะครับ เพราะมีเหรียญปลอมออกมา ใน บ้านเมืองเราตอนนั้น เยอะ ปลอมกันเป็นสองสามแบบสองสาม บล็อกเลย แต่อันนี้เท่าที่ส่องดู ก็เป็นเหรียญแท้ เพราะว่า มีครบ